สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ไปลงมองเด้อค่ะ ไปลงมองอยู่สระหาก็มาฮอดเรือน <laughs> กำลังปิ้งปลาอยู่ค่ะ ปลากำลังปิ้งเด้อค่ะนี่ ปิ้งปลาหอมหอม <laughs> ปิ้งปลาหอมค่ะ ยังบ่ทันปิ้งก็มีค่ะ ได้หลายเติบ หลายเติบ บ่ได้ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มันลักค่ะ น้ำมันลึก เอายังบ่ได้ ตอนนี้น้ำลึกขนาด ปลาหลายอยู่ค่ะ เป็นสองเพิ่นปะ ปล่อยปลาลงสองหมื่นพู้นล่ะค่ะ แต่ว่าสระกว้างแรง ลึกแรง ได้บ่หลาย ได้แต่ตัวน้อยน้อยมา อืม กำลังปิ้งกันอยู่นี่สิตำบักหุ่งค่ะ กินข้าวเที่ยง เรือนทางข้างก็เปิดดนตรีใส่ให้พอดีพอดี พอดีม่วนเลยค่ะ <laughs> อ่า ดนตรีก็บ่ได้ต้องจ้าง ฟังอยู่เบิดมื้อเบิดวัน ปิ้งปลาตำบักหุ่งเลยค่ะมื้อนี้ กำลังปิ้งปลาอยู่ ค่ะ ปิ้งปลา นั่น พู้น ฟังดูพู้นหมอลำก็ม่วนค่ะ <laughs> เสพงานมาแต่พู้น เรือนทางข้างพู้นค่ะ <laughs> บ่ต้องเปิดเลยเรือนเราปิดไว้ ฟังนำเพิ่น เพิ่นเปิดให้ฟัง ฉลองคุณครูมื้อ ม่วน <laughs> บ่ต้องคิดหยังหลาย คิดว่ามันม่วนมันก็ม่วน อืม เหลืองอ้อยหอยอยู่เด้อนี่ค่ะ ตอนนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าหมู่ ที่จริงก็ปลามันใหญ่หลายค่ะ แต่ว่ามันฉลาดขนาด พอรู้ว่าเราไปใกล้มันเมียบเลย ค่ะ อันนี้ก็ตำบักหุ่ง กำลังสิตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลา <laughs> ค่ะ เดี๋ยวสิ ไปปิ้งปลาก่อนเด้อค่ะ ฟังเพลงแล้วไปนำพร้อมมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ